ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Kawasaki Z400 Sport Naked รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้และมีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายครับว่าจะเปิดตัวจริงแท้ประการใดหรือจะเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือในช่วงที่ผ่านมาต้องยืนยันกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า Z400 นั้นกำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนที่งาน Intermot ประเทศเยอรมนีหรือไม่ก็งาน EICMA Show อิตาลีระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ที่จะมาถึงตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาของการแจ้งเกิด Z250 และ Z300 ยอดขายสูงสุดของ Z300 ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นยืนยันได้ชัดเจนครับว่าด้วยดีไซน์ที่มีความเป็น aggressive หรือว่ามีความก้าวร้าวดุดันในสไตล์ของตระกูล Z Kawasaki นั้นเป็นที่ยอมรับของคนไทยอย่างมากมายยอดขายของ Z300 ในช่วงปีที่ผ่านมานี้ถือว่าทำตัวเลขสูงสุดเท่าที่เคยมีมาก็ว่าได้โดยเฉพาะในกลุ่มของสปอร์ต 300cc นั้น Z300 นะครับยังคงครองความยิ่งใหญ่อันดับที่ 1 ต่อเนื่องอีก 1 ปีและมีตัวเลขการขายที่สูงกว่า Ninja 300 โดยที่คู่แข่งอย่าง Yamaha MT-03 หรือว่า TNT 300 จากค่าย Benelli และ Honda CB 300F เครื่องยนต์สูบเดียวนั้นแม้ว่าจะคนละกลุ่มกันก็ตามแต่ CC ถือว่าใกล้เคียงกันดังนั้นถ้าพูดถึงในคลาส 300cc แล้ววันนี้ Z300 ยังคงครองความยิ่งใหญ่อันดับที่ 1 อีก 1 ปีในช่วงที่ผ่านมาสำหรับ Z400 ที่จะมาสานต่อความสำเร็จของ Z300 ในอนาคตอันใกล้นี้จะออกมาในรูปแบบใดจะมีความก้าวร้าวเข้มข้นมากกว่า Z300 หรือไม่หรือจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันต้องมาดูกันต่อไปครับว่าจะมีดีไซน์ที่ออกมาแล้วคล้ายคลึงกับ Z900 หรือไม่ต้องอย่าลืมครับว่า Z800 ในอดีต Z300 ปัจจุบันนี้ดีไซน์คล้ายๆกันจึงมีความเป็นไปได้ว่า Z400 ใหม่จะมีดีไซน์ที่ใกล้เคียงกับ Z900 อย่างแน่นอนครับ